เมื่อเช้าตอนไปบิณฑบาตในหมู่บ้านมีหมาตัวหนึ่งนะ,ะที่จริงก็คุ้นเคยกันอยู่เป็นพระมามันก็มาเลยแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่มันวงจะไปจดจ่ออยู่กับพระรูปอื่น ตอนนั้นตะมาก็เอาเข้าวเหนียวหนะึ่งปั้นเนี่ยโยนให้มันข้ั้งที่ไม่ถูกตัวมาเลยนะแต่พอมันเห็นก้อนข้าวเหนียวนี่มันร้องทันทีเลยร้องด้วยความเจ็บปวดนะ เคยเจอเหตุการคล้ายๆแบบเนี้ยแต่ว่าหมายตัวหนึ่งมันร้องเนี่ยเมื่อข้าเหนียวไปถูกตัวมันแล้วมันก็คงนึกว่าเป็นก้อนหินมันก็เลยร้องแต่ว่าตัวเมื่อเช้านี่ข้าเหนียวยังไม่ทันจะโดนตัวมันเลย พอมันเห็นก้อนข้นเหนียวพุ่งเข้ามาที่ตัวมันมันก็ร้องทันทีเลยด้วยความเจ็บปวดมันทำไมมันถึงร้องนะ,ะก็เพราะว่าเนี่ยตอนที่มันเห็นข้นเหนียวเนี่ยมันไม่ได้เห็นว่าเป็นข้นเหนียวนะมันคิดว่าเป็นก้อนหิน แล้วพอเชื่อเป็นก้อนหินเนี่ยมันก็คงจำได้นะถึงตอนที่โดนก้อนหินคว้างอาจจะโดยเด็กชาวบ้านตอนที่มันโดนก้อนหินคว้างในอดีตเนี่ยเมื่อก้อนหินถูกตัวมันเจ็บ แล้มันก็จดจำความเจ็บนั้นเอาไว้และพอมันเห็นก้อนเข้าเหนียวซึ่งมันปรุงแต่งว่าเป็นก้อนหินเมื่อคงคิดว่าเนี่ยเมื่อก้อนหินนั้นถูกตัวมันมันก็จะรู้สึกเจ็บรู้สึกปวดแบบเดียวกับคราวก่อน ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่อันนี้เรียกว่าความระลึกได้นะความจำได้นะถึงความเจ็บปวดในอดีตเราก็คิดว่ามันจะต้องเจ็บปวดนะอีกนะอีกครั้งหนึ่งมันพอ ท,ทันเชื่อมันจะต้องเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่งก็เลยร้องขึ้นมาเลยทั้งทางที่มันไม่ได้โดนก้อนหินสักก้อนเลยนะที่คว้างใส่มันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีความเจ็บปวดทางกายอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าก้อนขึ้เหนือจะถูกมันมันก็แค่ รู้สึกมีของนิ่มๆมมาถูกตัวมันไม่มีทุกขเวทนาทางกายเกิดขึ้นกับมันเลยแต่มันร้องนะไม่ใช่ว่าความตกใจอย่างเดียวนะแต่มันะร้องด้วยความรู้สึกเจ็บปวดด้วยเป็นความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากการปรุงแต่งทั้งนั้นเลยมันทุกขเพราะความคิดของมันนะเรั้งแต่การปรุงแต่ง ว่าข้าวเหนียวเนี่ยคือก้อนหินแล้วก็ปรุงแต่งต่อไปว่าเนี่ยถ้าก้อนหินมาถูกตัวมันมันก็จะเจ็บหรือปวดอย่างเดียวกับที่เคยเจอเมื่ออดีตความเจ็บปวดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในใจทั้งนั้นเลยล้วนเลย แต่ว่าก็ทำให้มันรู้สึกว่าเกิดความเจ็บปวดทางกายด้วยไม่งั้นมันไม่ร้องนะนี่เห็นได้ชัดเลยนะว่าไอ้ความทุกข์ของหมาตัวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องความคิดล้นล้วนเลยนะตั้งแต่คิดปรุงแต่งว่าข้าวเหนียวคือก้อนหิน แล้วก็ย้อนระลึกได้นะถึงความเจ็บปวดที่เคยๆขึ้นจากการโดนก้อนหินขว้างแล้วก็คิดต่อไปว่าเนี่ยครั้งนี้กูก็คงโดนอีกไม่ไม,ไม่คงนะนะไม่คงเรียกว่าต้องโดนอีกเรียกว่าเป็นความทุกข์ในความคิดก็ได้ในจินตนาการหรือเป็นทุกข์ว่าความคิดแต่ก็ทําให้มารู้สึก ปวดจริงจังนะถึงกับร่องออกมาจิงไม่ใช่หมาเท่านั้นนะหรือไม่ใช่หมาตัวนี้เท่านั้นนะที่มันถูกความคิดการปรุงแต่งมาทำให้มันเนี่ยเป็นทุกข์นะคนเราก็เป็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะทุกข์เพราะความคิด หรือแม้กระทั่งเจ็บป่วยก็เพราะความคิดอย่างผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยไปตรวจสุขภาพตรวจเสร็จมาก,ก็บอกว่าคุณเป็นคุณหัวใจรั่วนะก็ตกใจมากเลยแล้วแกก็วาดภาพว่าหัวใจรั่วคือหัวใจเป็นรู พอหัวใจเต้นเลือนมันก็พุ่งออกมาร่วออกมาแบบนี้ก็ตายสิโฮแกกลับไปบ้านนี่ก็เรียกว่าห่อเหี่ยวหมดเรี่ยวหมดแรงเลยไม่เป็นอันทำงานทำงานไม่ได้ที่จริงเนี่ยหมอตั้งใจจะบอก ชายคนนี้ว่าลิ่นหัวใจรั่วแต่พูดไม่ครบพูดไม่ละเอียดลื่นหัวใจรั่วนี่ก็ยังใช้ชีวิตตามปกติได้ออกกำลังกายก็ยังออกได้แต่วิชาคนนี้อย่าไปเข้าใจว่าหัวใจรั่วเนี่ยมันเป็นโรคที่น่ากลัวอายุแค่สี่สิบกว่าเนี่ย กลับไปบ้านได้แค่2วันก็เข้าโรงพยบาบาลและหลังจากนั้นก็เข้าห้อง ICU แล้วก็ไม่ออกมาอีกเลยตายเรื่องหัวใจรั่วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นโรคร้ายถึงตายนะถ้าดูแลดีๆออกกำลังกายก็ยังออกได้อย่างชายคนนี้เนี่ยชายนีน้แกก็เล่นเทนนิสเป็นประจำ หัวใจรั่วเล่นหัวใจรั่วก็ยังเล่นเทนนิสได้แต่พอคิดว่าหัวใจรั่วตามที่ตัวเองจินตนาการก็หมดเรี่ยวหมดแรงไม่เป็นอันทำอะไรเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับสุดท้ายก็ตายนี่เรียกว่าป่วยเพราะความคิดล้วนลวนเลย ถึงแม้ว่าจะมีอาการทางกายบ้างแต่ก็เล็กน้อยไม่ได้หนักหนาอะไรแต่ที่หนักหนาคือความคิดการปรุงแต่งบางคนนี่ปรุงแต่งถึงตายเลยนะและตายแบบไม่ใช่ว่า3ามสี่ห้าหวันถึงก็จะตายเนี่ยที่ตายแบบ แม้ไม่ถึงกับฉับพลันนะแต่ว่าก็เร็วมากเลยอย่างในอินเดียยมันมีนักโทษประหารคนหนึ่งนะเมื่อถึงวันประหารเนี่ยก็มีหมอคนหนึ่งแกก็บอกกับทางเจ้าที่ราชการว่าเนี่ยไม่ต้องแขวนคอได้ไหมมันมีวิธีอื่นที่ทำให้เจ็บปวดน้อยกว่าน,นี้ แล้วก็ไม่ทรมานมากเขาบอกเนี่ยวิธีนั้นคือการถ่ายเลือดออกมาจากร่างกายวิธีนี้ไม่เจ็บเลยไม่ทรมานเพราะว่าทางการนีก็ยอมนะซึ่งคงไม่มีประเทศไหนก็ทำนะแต่ว่านี่ก็ยอมนะ เมื่อถึงเวลาเนี่ยนักทั่วปรารถนยก็ถูกปิดตาแล้วก็ถูกมัดนอนบนเตียงจากนั้นเนี่ย,จ,นนยจะเรียกว่าเพชฌฆาตก็ได้นะที่จริงก็คือหมอน,นั่นแหละก็ทำการขูดขวนที่แขนแล้วก็ที่ขา ทำนองว่าเนี่ยจะระบายเลือดออกจากร่างกายที่จริงไม่ได้ทำให้เลือดออกเลยนะแต่เขาก็ทำให้เกิดความก่จะเลือดไหลออกมาจากร่างกายเพราะว่ามีการปล่อยน้ำลงภาชนะ จากเตียงนะภาชนะนี่วางอยู่บนพื้นก็มีน้ำเนี่ยไหลลงภาชนะเสียงดังเลยนะคล้ายๆว่าเลือดนี่กำลังไหลออกจากตัวของชายคนนั้นแล้ต่อหลังเนี่ยเสียงก็ค่อยเบาลงเบาลงทำนองว่าเลือดนี่ค่อยๆกำลังจะ ระบายออกจากร่างกายเกือบจะหมดแล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็เริ่มเหนื่อยอ่อนเลยนะน้ำเสียงเนี่ยก็แทบจะไม่มีแรงเลยและพอเสียงน้ำเนี่ยนะมันหยุดไม่มีน้ำไหลลงภาชนะผู้ชายคนนั้นนี่ก็หมดเสียงเลยไม่มีเสียงเลย ก็พักก็เป็นลมแล้วไม่ถึงชั่วโมงนะก็ตายหัวใจหยุดเต้นอันนี้มันก็มีการบันทึกไว้นะในรายงานทางการแพทย์นะเมื่อหลายสิบปีก่อนนั่นเป็นเรื่องที่ประหลาดมากนะเพราะว่า จริงๆชายคนนั้นเนี่ยไม่ได้สูญเสียเลือดเลยสักหยดนะไอ้เสียงดังเนี่ยมันไม่ใช่เสียงเลือดนะมันเสียงเสียงน้ำนะที่เขาปล่อยลงภาชนะที่วางอยู่บนพื้นแต่ชายคนนั้นเนี่ยคิดว่าเนี่ยเลือดก,กำลังระบายไหลออกมาจากร่างกายเขาแล้วคิดต่อไปว่าเนี่ยถ้าระบายหมดในก็ตายดิความกลัวความตื่นตระหนก นะและความเชื่อจริงจังว่าเนี่ยตัวเองกำลังจะถูกระบายถ่ายเลือดออกจากร่างกายจนหมดตัวเนี่ยมันทำให้เขถึงตายได้นะทั้งที่สุขภาพก็กดีแล้วก็ไม่มีเลือดออกออกมาจากร่างกายสกหยดแต่ว่าก็ตายได้นะอันนี้มันมันเชื่อเลยนะว่ากายกับใจนี่สัมพันธ์กันมาก และบางครั้งเพียงแค่ความเชื่อของคนเราเชื่อว่ากำลังจะถูกทำร้ายให้ถึงตายก็ทำให้ตายได้จริงๆนั่นจะว่าไปแล้วนี่ความเชื่อของคนเรานี่มัน,มนก็น่ากลัวนะคนเรานี่ถ้าหากว่า ปรุงแต่งไปในทางลบทางร้ายแล้วก็เชื่อความคิดปรุงแต่งนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ถึงตายได้มันก็มีตัวอย่างเยอะแยะนะคนเราที่ล้มป่วยถึงตายเพราะความเชื่อ ทั้งที่ไม่มีอะไรทํากับร่างกายเลยก็มีนะอย่าก็เคยมีคนเขาไปเห็นเหตุการณ์หนึ่งนะที่ออสเตรเลียเป็นชนเผ่าพื้นเมืองเขาเรียกอบอริจินนี่พวกนี้ก็มีความเชื่อเรื่องการสาบแช่งการทําเวทมนต์คล้ายๆกับพวกหมอผีวูดูเนี่ย ม่มีชายคนหนึ่งเนี่ยแกเชื่อเลยนะว่าเตยเนี่ยกำลังถูกสาปแช่งนะด้วยหมอผีใครก็ไม่รู้พอ่อนทีที่แกมีความเชื่อวันนี้ว่าแกโดนของแล้วนะปรากฏว่าตากันเหลือกเลยนะตาเหลือกแล้วขุ่นมัวเลยตานี่เป็นสีขุนมัวเลย หน้าตาก็บิดเบี้ยวนะแถมมีน้ำลายฟูมปากลำตัวก็บิดเบี้ยวแล้วก็มีการสั่นด้วยบอกว่าหมดสภาพไปเลยนะเพียงแค่ดูจากใบหน้าสีหน้า อาการที่สั่นเหมือนผีเข้าลำตัวบิดเดี่ยวแล้วก็น้ำลายฟูมปากเนี่ยยังไม่ต้องพูดถึงว่าตัวนี่ซีดนีไม่มีเรื่องไม่มีแรงนะไม่ถึงชั่วโมงก็ตายจริงๆัไม่มีใครทำอะไรเขาเลยนะแต่เป็นความเชื่อล้ล้วน แต่เดี๋ยวนี้เขาก็พบแล้วนะว่าความกลัวความตื่นตนหนกะมันไม่มีผลนะต่อหัวใจของคนเราหัวใจมันเป็นส่วนที่อ่อนไหวมากนะต่ออารมณ์แค่ความกลัวความตื่นตหนกนี่ก็ทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ในเวลาไม่นาน แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ความกลัวนะความเศร้าคนที่สูญเสียคนรักคนที่หมดหวังในชีวิตเนี่ยหัวใจมันก็มีอาการผิดรูปผิดร่างคนที่สูญเสียคนรักเนี่ยในเวลาไม่นานเนี่ยแล้วตายเนี่ยเพราะพรว่าร่างหัวใจเนี่ยมันมันมีลักษณะผิดปกติแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคือสูญเสียคนรัก คนที่ผูกพันกับคนรักพอจากไปก็เกิดความเศร้าหมดหวังหรือว่าไม่มีแรงจูงใจในการมีชีวิตต่อไปมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ผลกระทบต่ออารมณ์แต่เหตุการณ์2อสามตัวอย่างที่พูดมาก่อนหน้านี้มันมันเป็นเรื่องความคิดล้วน อาจจะมีตัวกระตุ้นบ้างแต่เป็นการกระตุ้นให้เกิดการปรุงแต่งไม่ได้ทำให้ไม่ได้เป็นการทำร้ายร่างกายแต่สิ่งที่ทำร้ายร่างกายของคนเหล่านั้นรวมทั้งหมาตัวนั้นด้วยคือความคิดจินตนาการการปรุงแต่งเพราะฉะั้เนี่จึงบอกนะว่า อะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว่าเรารู้สึกกับมันอย่างไรหรือเราคิดกับมันอย่างไรหมานี่มันเจอก้อนคนเหนียวถ้ามันคิดว่าเป็นก้อนหินมันก็ปวดร้องเองขึ้นมาทันทีหรือคนที่แค่ถูกควนที่แขนที่ขา แต่คิดว่าเนี่ยกำลังถูกระบายถูกสูบเลือดออกจากร่างกายมันก็ตายได้นะอะไรเกิดขึ้นกับเราไม่สำคัญังแตว่าเรารู้สึกกับมันอย่างไรหรือทำกับมันอย่างไรและความรู้สึกเนี่ยหรือมุมมองความคิดเ,เป็นเรื่องของใจทั้งนั้นแหละในมอใ่าง่หนึ่งเนี่ยไม่มีทำร้า,รายไม่มีอะไรที่ทำร้า,รายหอง ได้รุนแรงเท่ากับจิตใจของเราสิ่งที่น่ากลัวเนี่ยที่ทำร้ายเราเนี่ยอย่างรุนแรงนี่ไม่ใช่สิ่งภายนอกนะไม่ใช่คำพูดของคนนั้นคนนี้ไม่ใช่เป็นไม่ใช่อยู่ที่ดินฟ้าอากาศแต่อยู่ที่ใจของเราใจที่ปรุงแต่งใจใตื่นตระหนก เาพราะว่าเนี่ยในอเมริกาในเวลาเกิดพายุทอร์นาโดหรือเฮริคริเคนเนี่ยเมื่อมีพายุทอร์นาโดเฮริเคนเกิดขึ้นมีคนตายจำนวนมากเพราะคนที่ตายในจำนวนมากเนี่ยไม่ได้เจอพายุเฮริเคนเต็มเต็มเลยนะหรือไม่ได้เจอพายุทำลายบ้านทำลายข้อของเลยแต่แค่โดนเฉียด แต่ที่ตายเพราะหัวใจวายหัวใจวายเพราะอะไรเพราะกลัวเพราะตื่นตระหนกเพราะคิดว่าสวยแล,ล้วกูนั่นจะว่าเวลาที่ตายนี่ไม่ใช่เพราะเฮอริเคนะที่ตายเพราะใจใจที่ตื่นตระหนกใจที่ปรุงแต่งไปต่างๆนัานะแม้ว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นมีโอกาสถูกทำร้ายแต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่ว่าใจนั่นแหละที่มันทำร้ายเรา ถึงตายได้ผู้จางตัดว,ว่าเนี่ยโจรกับโจรทำร้ายกันมันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายมากเท่ากับจิตที่ฝึกไว้ผิดหรือจิตที่วางไว้ผิดจิตที่ฝึกไว้ผิดหรือจิตที่วางผิดก็คือจิตที่ปรุงแต่งในทางลบทางร้ายจินตนาการแล้วก็เชื่อความคิด เชื่อจินตนาการนั้นอันนี้ยังรวมไปถึงจิตที่ยึดติดถือมั่นในสิ่งที่เป็นอดีตไปแล้วอันนี้รวมด้วยนะเช่นคนที่สูญเสียทรัพย์บ้านถูกยึดไฟไหม้หรือสูญเสียคนรักเนี่ยจริงความสูญเสียนั่นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับ สิ่งภายนอกสิ่งนอกตัวแต่ว่ามันพอไปยึดติดถือมัน่นวางไม่ได้มันก็ส่งผลทำร้ายจิตใจหรือทำให้จิตใจเนี่ยเกิดการปรุงแต่งในทางลบทางร้ายตัวนั่งมันทำร้ายร่างกายตัวเองเริ่มต้นที่หัวใจก่อนนะหัวใจแย่แล้วหัวใจก็ทำให้เอาเยาว่าส่วนอืนี้นะพลอยนะเสียหายไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ให้เราตระหนักว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยไม่ใช่อะไรอื่น,นแต่มันคือใจของเราใจเนี่ยถ้าออว่าฝึกไว้ดีนะก็สามารถจะนำสิ่งดีๆมาให้กับเราอย่างที่พ่อแม่ให้ไม่ได้อันนี้ก็เป็นพุทธภาษิตนะสิ่งที่ดีสุดเท่าที่มนุษย์เราควรจะได้ก็มาจากใจนั่นแหละแม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ทำให้ไม่ได้นั่นคือนั่นคือความสุขความอิสระนิพพานเนี่ยนะซึ่งเป็นสุขอย่างยิ่งแล้วก็เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดนะเท่าที่มนุษย์เราพึงจะเข้าถึงได้เนี่ยแม้กระทั่งเทวดามารผมก็ ไม่อาจจะเข้าถึงได้ดีเท่ามนุษย์ก็เกิดขึ้นได้บรรลุได้ก็ด้วยใจของเรานั่นแหละใจที่ฝึกไว้ดีแม้จะเจอความสูญเสียเจอความทุกข์เจอความเจ็บปวดอย่างไรใจก็ยังผ่องแผ้วอยู่ได้อย่างนางสำมาวัด,ดีเนี่ยโดนไฟครอกทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นกายมัน เรียกว่าสหัสสากันมากนะถูกไฟคลอกเนี่ยแต่จิตใจของนางนี่เรียกว่าไม่ทุกข์เลยนอกจากให้อภัยคนที่ทำร้ายนางหลอกให้นางมาติดก,กับอยู่ในคลังผ้าและจุดไฟเผาแล้วเนี่ยก็ยังรู้จักวางใจนะท่านใช้คำว่าเอาเวทนาเป็นอารมณ์ ก็คือว่ามีสติรู้เวทนาไม่เข้าไปยึดในเวทนาหรืออย่างที่หลวงพ่อเบว่าเนี่ยเห็นไม่เข้าไปเป็นเห็นความปวดแต่ไม่เป็นผู้ปวดเพราะนั้นแม้กายจะทุกข์อย่างไรนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์อันนี้ก็เรียกว่าสำเร็จได้ด้วยใจแม้จะเจอทุกข์ที่ทำร้ายกายอย่างไรนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์เลย ในทางตรงข้ามตัวใจวางไว้ไม่ดีฝึกไว้ไม่ดีหลงเชื่อหลงหลงหลงปรุงแต่งแล้วเชื่อในสิ่งที่ปรุงแต่งได้ง่ายแม้จะไม่มีอะไรเลยแต่ว่าก็ใจนี่แหละนั้นก็ปรุงแต่งถึงขั้นทำร้ายให้ร่างกายถึงตายได้ จะไม่มีอะไรประเสริฐต่การฝึกใจนะไม่มีอะไรประเสริฐต่าการฝึกใจฝึกด้วยสติหรือฝึกให้มีสติฝึกให้มีปัญญานั้นถ้าใจนะมีการฝึกที่ดีไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายกับทรัพย์สินเงินทองกับงานการกับคนรักกับความสัมพันธ์ ใจก็ไม่ถูกแต่ถ้าไม่ฝึกเอาไว้เสียแล้วนี่แม่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่เชื่อว่ามันมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นมันก็สามารถจะทำลายเราถึงตายได้สิ่งที่ทำลายนั้นไม่ใช่อะไรนะก็คือความคิดปรุงแต่งหรือเกิดขึ้นเพราใจนี่